ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ท่านปู่แต่พวกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ชิงชิงถูกขับไล่ออกจากคฤหาสน์ตระกูลเยียนเลยแม้แต่น้อย ข้าเป็นปู่ของนางพวกเจ้าทั้งหมดเองก็เป็นลุงพี่ชายและน้องสาวของนาง ขอให้ลืมว่าพวกเจ้าจะมีส่วนร่วมหรือไม่ ข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเจ้าไม่ได้ทำอะไรก็ถือว่าเป็นความผิดสำหรับชิงสุยแล้ว แม้ว่าเจ้าจะทำข้าก็ไม่คิดว่าเขาจะปล่อยเจ้าไป เยียนหัวเรินกล่าวอย่างฉุนเฉียว แต่เลือดในกายของเขาก็เป็นของตระกูลเยียนเช่นกัน เขาเป็นหลานชายของท่าน ชายหนุ่มอีกคนผู้สง่างามกล่าวอย่างวิตก เจ้าคิดว่าเลือดของตระกูลเยียนจะมีค่าสำหรับเขาเช่นนั้นหรือไม่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาพูดอะไรกับเยียนอีเต้า หลังจากที่เขาได้สังหารเยียนอีเสาเยียนหัวเรินมองไปที่หลานชายผู้ซึ่งไม่รู้ตัวเองอย่างผิดหวัง นางเป็นคนในครอบครัวตระกูลชิงและแซ่ของนางคือชิงไม่ใช่เยียน นางไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลเยียนอีกต่อไปเมื่อนางก้าวออกมาจากคฤหาสน์ตระกูลเยียนแล้ว คำเหล่านี้ถือเป็นความอัปยศอดสูต่อตระกูลเยียนทุกคน นี่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างชิงสุยกับตระกูลเยียน ความสัมพันธ์ที่เข้ากันไม่ได้ภายในดินแดนหยกยุพราชอมตะ ชิงสุยเสร็จสิ้นการฝึกฝนแล้วในตอนนี้ พลังของเขาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่เคล็ดเสริมกายาบรรพกาลยังคงโคจรอยู่ที่รอบหนึ่งร้อยสามสิบหกอย่างไรก็ตามมันก็ใกล้จะถึงรอบที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วในเร็วๆนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะสั่งสมพลังงานไว้สำหรับการพัฒนาแล้วก็ตาม แต่เวลาที่ต้องใช้ก็นานกว่าที่คิด อย่างไรก็ตามพลังที่ได้รับยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในกรณีนี้จะต้องใช้เวลาไม่น้อยในการไหลเวียนลมปราณจากรอบที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เพื่อให้บรรลุถึงรอบที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดในโลกแห่งความเป็นจริงจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหรือมากกว่านั้นหากฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เขากำลังล้างหน้าล้างตา เขาก็เหลือบไปเห็นรูปภาพอันงดงามของโฉมงามคนที่สามซึ่งแขวนอยู่บนฉากกั้นห้อง รอบๆของโฉมงามมีทัศนียภาพอันงดงามของแม่น้ำและภูเขา เขาไม่แน่ใจหญิงสาวที่อยู่ตรงกลางของภาพวาดโฉมงามทั้งสามนั้นจะมีตัวตนอยู่จริงในโลกเก้ามหาทวีปหรือไม่สิ่งถัดไปที่ชิงสุยจำเป็นต้องทำก็คือจัดการกับขนสุนัขจิ้งจอกที่เหลืออยู่ มันเป็นเรื่องยากในตอนแรกที่เขาเริ่มทำพวกมัน แต่มันก็ก้าวหน้าขึ้นอย่างง่ายดายเมื่อเขาทำไปเรื่อยๆมันช่วยประหยัดเวลาลงไปได้มาก เนื่องจากฝีมือของเขาค่อยๆดีขึ้น ในท้ายที่สุดมันก็ประสบความสำเร็จ เสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกสีม่วงหนึ่งตัว เสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกสีแดงหนึ่งตัว เสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกสีขาวหิมะสองตัว คุณภาพของเสื้อคลุมคล้ายกับตัวที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ ชิงสุยพอใจกับผลลัพธ์ของมันเขารู้สึกอิ่มเอมใจเมื่อได้สร้างเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกที่มีคุณภาพเช่นเดียวกับตัวแรกนอกเหนือจากเสื้อคลุม ชิงสุยใช้เวลาที่เหลือสำหรับทำรองเท้า ชั้นนอกของรองเท้าทำจากผิวหนังของสุนัขจิ้งจอกตัวสีขาวหิมะและชั้นในถูกสร้างขึ้นด้วยจิตแก่นแท้เหล็กกล้าระดับ ห้าสิบ เขาทำรองเท้าสุดแสนพิเศษสำหรับชิงชิง ส่วนแม่ของเขาได้รับชุดเกราะและรองเท้าครบชุดไปแล้ว ในระหว่างการหลอมรองเท้าชิงสุยไม่สามารถทำให้อารมณ์สงบลงได้ เขายังคงคิดเกี่ยวกับเรื่องของกับชิงชิงอยู่ โดยเฉพาะภาพที่เธอยืนหนาวเย็นอยู่ท่ามกลางหิมะตกและปราศจากเสื้อคลุม ชิงสุยได้แต่คิดถึงภาพที่เหี่ยวห่อยใจอยู่ภายในหัวของเขา มือของเขาสั่นขณะที่เขาค่อยๆสงบอารมณ์ของเขา เขาตัดสินใจว่าเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อพี่สาวของเขา เขาจะทำให้เธอมีความสุขและมีอิสรภาพ ทันใดนั้นเกิดแสงสว่างสดใสขึ้นทั่วทั้งบริเวณ ชิงสุยถึงกับต้องปิดตาลง มันคือแสงจากรองเท้าสีขาวหิมะชิงสุยรู้สึกถึงพลังลมปราณอันผันผวนภายในรองเท้า ทันใดนั้นเขาก็ใช้เคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์ของเขาอย่างรวดเร็ว รองเท้าศึกขนสุนัขจิ้งจอก มันมีความสามารถในการเพิ่มความเร็วของผู้ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแข็งแกร่งความว่องไวความทนทานและพลังขึ้นอีก สามร้อย หน่วยพลังกายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย หน่วย ทักษะเพิ่มเติม เคลื่อนไหวเบาหวิวและเงียบเชียบดั่งเงา เมื่อเปิดใช้งานก้าวเงามายาความเร็วของผู้ใช้จะเพิ่มขึ้นสองเท่าเป็นเวลา สิบห้า นาที ทักษะนี้สามารถใช้งานได้วันละครั้ง ชิงสุยสับสนคุณสมบัติพิเศษเช่นนี้อาจจะพอเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับสำหรับชุดเกราะสัตดารา แต่สำหรับรองเท้ามันเป็นไปได้หรือ เขาไม่เคยได้ยินชื่อของก้าวเงามายามาก่อน ชิงสุยทำรองเท้าคู่นี้สำหรับชิงชิงด้วยความเอาใจใส่ ผู้ชายมีเท้าที่มีขนาดใหญ่กว่าผู้หญิง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถสวมใส่รองเท้าของผู้หญิงได้ เขาไม่เคยคาดคิดว่ารองเท้าคู่นี้จะมีทักษะที่ทรงพลังเช่นนี้ ชิงสุยรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อเขาออกมาจากดินแดนหยกยุพราชอมตะ เขาจึงมุ่งตรงไปที่เตียงนอน ชิงสุยรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในสถานที่อันแปลกประหลาดบางแห่ง ความรู้สึกแปลกๆนี้มันยังไงกัน ชิงสุยหวนนึกถึงฝันในทุ่งดอกไม้ ความฝันในทุ่งดอกไม้ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สถานที่เดียวกันกับที่เขาเคยฝัน เครื่องเรือนวางอยู่อย่างกระจัดกระจายไปทั่ว ที่นี่มีแม้กระทั่งเครื่องเรือนระดับตำนานที่ชิงสุยเคยพบเห็นมาก่อน อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้มีความคล้ายคลึงกับความฝันในทุ่งดอกไม้มาก ที่นี่คือที่ไหน ชิงสุยมองไปรอบๆอย่างสงสัย อืมเมืองเครื่องเรือนเมคามรกตหรือ ชิงสุยรู้สึกสับสนเมื่อเขาคิดว่าอยู่ที่เมืองเครื่องเรือนเมคามรกต เขารู้แน่ว่านี่ต้องเป็นฝันเช่นเดียวกับเหตุการณ์คราวก่อน ในไม่ช้าหัวใจของเขาก็เต้นเร็วขึ้น ไม่มีทางที่เมืองเครื่องเรือนเมคามรกตจะใหญ่ขนาดนี้ เขาสำรวจเมืองเครื่องเรือนเมคามรกตที่กว้างขวางกว่าที่เคยเป็นและเดินขึ้นไปตามทางบันได ชิงสุยรู้สึกเหมือนมีคนเรียกหาเขา ครั้งสุดท้ายเขานั้นยังไม่ได้ขึ้นไปที่ชั้นสามของร้านเครื่องเรือนและตอนนี้ก็ไม่มีอุปสรรคสิ่งกีดขวางใดๆไม่จะอย่างไรก็ตามเขาค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปด้วยความระมัดระวัง ที่ขั้นสามเป็นห้องโถงขนาดใหญ่แต่ขนาดของห้องโถงเล็กกว่าชั้นล่าง สองชั้นแรกมีขนาดใหญ่เกือบเท่าขนาดของป่ารกร้างอย่างไรก็ตามชั้นที่สามดูเหมือนจะมีขนาดปกติธรรมดา เขาพบทั้งตู้แกะสลักไม้จันทร์สีแดง เก้าอี้แกะสลักไม้จันทร์สีแดงโต๊ะร้อยอสูรพรหมพยัคฆ์ขาว ของเหล่านี้ทั้งหมดเป็นเครื่องเรือนและของประดับตกแต่งที่ชิงสุยชื่นชอบเป็นอย่างมาก เขาสอดส่องสายตาไปยังเหล่าเครื่องเรือนจำนวนมากมายไกลสุดปลายห้องโถง เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นขณะที่กวาดสายตาไปทั่ว และแล้วชิงสุยก็ถึงกับเย็นยะเยือกสุดปลายของห้องโถงมีสตรีนางหนึ่งยืนอยู่และจ้องมองมาที่เขา เธอเป็นผู้หญิงที่เหนือจินตนาการ คิ้วของเธอสีดำเข้มและดวงตาสีดำที่ชวนให้หลงไหล เธอสูงและหุ่นเพรียวบางแต่ก็มีรูปร่างที่ได้สัดส่วนหญิงคนนี้ดูสง่างามแม้ว่าจะสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาก็ตาม ความงดงามของเธอทำให้ชิงสุยนึกถึงอีเย่เจี้ยนเกอร์ ความงดงามของเธอเป็นสิ่งมีเสน่ห์และน่าหลงไหล ในขณะที่ชิงสุยจ้องมองเข้าไปในดวงตาอันน่าหลงไหลของเธอ เขารู้สึกเหมือนถูกครอบงำ เธอเป็นผู้หญิงที่จะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครง่ายๆ เธอเป็นผู้หญิงคนที่สองในภาพโฉมงามที่เขามี มันดูราวกับว่าเธอมีชีวิตจริงๆไม่ใช่แค่หญิงในรูปภาพ ชิงสุยตกใจมากที่ได้พบเธอด้วยตัวเอง เขาไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกันกับตอนที่เขาได้พบนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา เขาไม่กล้าที่จะพลั้งมือทำอะไรเหมือนกับในตอนนั้น ด้วยเหตุนี้ชิงสุยจึงไม่พยายามเข้าไปใกล้เธอ เขาเฝ้ามองดูเธอจากระยะห่างออกไปประมาณสิบเมตร เจ้าหญิงแปลกหน้าประหลาดใจเมื่อเห็นเขา เธอมีเสียงอันอ่อนโยนคล้ายกับเสียงแห่งสวงสวรรค์ของนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา อย่างไรก็ตามชิงสุยรู้สึกประหลาดใจมากกว่าเดิมจากคำพูดที่หลุดออกมาจากปากของเธอ ข้ารู้จักเจ้าหรือ ชิงสุยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจ้องมองเข้าไปในดวงตาอันน่าหลงไหลของเธอ เขารู้สึกประหลาดใจที่เธอรู้จักเขา เจ้าเคยซื้อเครื่องเรือนบางอย่างจากที่นี่มาก่อน เช่นนั้นเจ้าต้องมาจากร้านค้าในเมืองทักษิณ เกิดอะไรขึ้นทำไมพวกเราถึงเชื่อมต่อกันทางกระแสจิต เธอขมวดคิ้วขณะมองมาที่ชิงสุย เจ้าหมายความว่าอย่างไรทางกระแสจิตชิงสุยถาม ก็เช่นเดียวกับที่เราพูดคุยกันในตอนนี้ ขณะที่เธอพูดจบร่างของเธอก็ค่อยๆพร่ามัวไป ร้านเครื่องเรือนทั้งหมดก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกัน หลังจากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมา ชิงสุยลุกขึ้นนั่งบนเตียงและจ้องมองด้วยความว่างเปล่า เขาครุ่นคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุผลที่เขาสามารถเชื่อมต่อกับเธอทางกระแสจิตร่วมกันได้เนื่องจากภาพโฉมงามหรือไม่ ที่สำคัญที่สุดเขาพบว่าผู้หญิงคนหนึ่งในภาพโฉมงามนี้จะต้องอยู่ที่ร้านเครื่องเรือนในเมืองทักษิณ เมื่อเขานึกถึงเครื่องเรือนที่เขาพบบนชั้นที่สาม เขาคิดว่าเขาควรจะกลับไปที่ร้านเครื่องเรือนแห่งนั้นอีกสักครั้งดีหรือไม่ อย่างไรก็ตามจิตใต้สำนึกของเขากำลังพยายามต่อสู้อยู่ความความคิดมากมายที่แล่นเข้ามาในหัว ชิงสุยยังไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาทีที่ผ่านมา เขารู้สึกสับสนมากเพราะยอดนักศิลป์เคยกล่าวไว้ว่าภาพโฉมงามเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ นายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคาเป็นผู้หญิงคนแรกในภาพโฉมงาม เธอเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยเขาให้บรรลุถึงขั้นที่ห้าแห่งเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลและเคยช่วยชีวิตเขาไว้ นอกเหนือจากรูปปั้นของเธอ ชิงสุยคิดว่าเรือนร่างของเธอจะต้องเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ที่ยอดนักศิลป์เคยกล่าวถึงเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการพิจารณาแล้ว ไม่มีอะไรมีค่ามากไปกว่าการที่เขาสามารถยกระดับเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลให้สูงขึ้นได้และชีวิตของเขาถูกช่วยเหลือไว้โดยนายหญิงแห่งคฤหาสน์เมคา ชิงสุยส่ายหัวและหยุดคิดถึงเรื่องทั้งหมดในทันที ยังคงมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่เขาต้องทำ เขาลุกขึ้นจากเตียงล้างหน้าและแปรงฟัน หลังจากรับประทานอาหารเช้าแล้วเขาก็กลับเข้าไปในห้องนอนของเขาและเข้าสู่ดินแดนหยกยุพราชอมตะ จากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปใส่ชุดเกราะปราการศึกของเขา เขาคว้าเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกและรองเท้าพร้อมกับออกมาจากห้องของเขา ชิงเหอและชิงหยูสวมชุดเกราะปราการศึกเต็มชุด พวกมันถูกสร้างขึ้นโดยชิงสุยในตอนที่เขากลับไปยังเมืองร้อยไมล์ ชิงชิงกำลังสวมชุดคลุมขนสุนัขจิ้งจอกซึ่งชิงสุยเคยให้กับชิงอี้ ดังนั้นเขาจึงมอบเสื้อคลุมขนสุนัขจิ้งจอกสีขาวหิมะสอง ตัวให้กับแม่และชางไห่หมิงเยี่ย เขาให้เสื้อคลุมสุนัขจิ้งจอกสีแดงแก่สือชิงจวง และเสื้อคลุมสุนัขจิ้งจอกสีม่วงกับห่าวหยุนลิ่วลี่ สิ่งนี้สำหรับท่านพี่ ชิงสุยหยิบรองเท้าคู่สีขาวหิมะอันงดงามออกมาไว้ด้านหน้าชิงชิง ชิงชิงจ้องมองรองเท้าสีขาวหิมะที่งดงามอย่างไม่มีที่ติ เธอมองไปที่ชิงสุยซึ่งตอนนี้ยิ้มให้เธอ ทุกคนดูแลเธอด้วยความห่วงใยและความรักมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่เธอก็ยังไม่คุ้นเคยกับความรักทั้งหมดที่ได้รับอย่างไรก็ตามเธอยังคงรู้สึกขอบคุณคนที่เรียกเธอว่าพี่สาวและทุกอย่างที่เขาคอยทำให้เธอ หัวใจของเธอค่อยๆแง้มเปิดออกจากความหนาวเหน็บที่คอยปิดกั้นอยู่ มันเป็นเพียงช่องว่างเล็กๆแต่เธอก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเข้ามาภายในตัวเธอ ข้าทำมันด้วยตัวเองหากท่านชอบมันก็ใส่มันเถอะพวกเราจะกลับไปที่คฤหาสน์ตระกูลเยียนในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ชิงสุยส่งรองเท้าไปให้เธอด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น ชิงชิงยิ้มให้เขา แต่เขารู้สึกว่ารอยยิ้มนั้นไม่ได้มีความสุขมือของเธอสั่นขณะที่เธอรับรองเท้าเอาไว้ เธอรู้สึกขัดแย้งตลอดชีวิตของเธอได้แต่เฝ้ารอผู้เป็นแม่มาหา แต่ตอนนี้เมื่อเธอได้พบกับแม่และได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแล้วเธอกลับไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับชีวิตใหม่ของเธอได้ หลังจากหยิบรองเท้าบูทจากชิงสุยชิงชิงก็ขึ้นไปชั้นบนเพื่อเปลี่ยน จู่ๆก็มีคนเคาะประตู ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหลายจิวเทียนและหลายชูซ่ง ไม้ทอ ชิงสุยข้าได้เตรียมคนฝีมือดีไว้ให้เจ้าแล้ว ให้พวกเขาติดตามไปกับเจ้าด้วยเถอะ ขอบคุณท่านลุงแต่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้แล้วพวกเราตระกูลชิงจะชำระหนี้แค้นกับตระกูลเยียนด้วยตัวเอง ชิงสุยปฏิเสธความช่วยเหลือของหลายจิวเทียน ชิงสุยปฏิเสธเพราะเขาไม่ต้องการพึ่งพาคนอื่นและที่สำคัญกว่านั้นคือเขาไม่อยากจะเป็นหนี้บุญคุณต่อกัน หากเขายอมรับความช่วยเหลือ ไม่นานหลังจากที่หลายจิวเทียนและหลายชูซ่งเข้ามา ชิงชิงก็ออกมาพร้อมกับสวมเสื้อคลุมขนจิ้งจอกสีขาวหิมะและรองเท้าหิมะสีขาว การเคลื่อนไหวของเธอนั้นช่างดูแน่วแน่ อย่างไรก็ตามชิงสุยก็ยังสามารถมองเห็นถึงความโศกเศร้าบนใบหน้าที่งดงามของเธอได้ ไปยังตระกูลเยียนกันเถอะ คำพูดของชิงสุยนั้นดูสงบแต่มันกลับทำให้เลือดในกายของทุกคนนั้นเดือดพล่านด้วยความรังเกียจของความไม่ชอบธรรมที่เคยเกิดขึ้น วันนี้ได้มาถึงแล้ว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ